จิตวิทยาครอบงำความคิดคนหมดรักให้กลับมารักคุณมากกว่าเดิมครับแต่ปัญหาตอนนี้ครับแฟนหมดรักเวลาที่แยกห้องนอนแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีมือที่3เข้ามาเพิ่มจะมีตัวละครนอกเข้ามาเพิ่มครับ และปัญหานี้ถ้าไม่แก้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ1ครับคุณจะกลายเป็นเพียงตัวประกอบ ในความสัมพันธ์ครับ2ครับคุณต้องสู้กับศัตรูครับที่มองไม่เห็นครับ3ครับคุณกำลังจะถูกแทนที่ครับ4ครับคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงครับตลอดเวลาครับจริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากตัวของคุณเองไม่ตัดสินใจเป็นที่หนึ่งในความคิดของเขาครับหนึ่งครับคุณต้องตัดสินใจก่อนครับคุณต้องตัดสินใจเป็นใหญ่ ในความคิดของเขาครับปัญหานี้ ส่วนหนึ่งครับมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่คุณพยายามวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาครับมันเกิดจากการที่คุณกลัวว่าตัวเองจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับจำไว้ครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเริ่มตามเริ่มกลัวกลัวการเริ่มต้นใหม่เสียดายอดีตวันเวลาที่ผ่านมาคุณจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ยื้อเขาเอาไว้ครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามยื้อเขาเอาไว้เขาจะยิ่งดูถูกคุณแล้วไม่อินกับคุณมากขึ้นครับ ถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่กระตุ้นให้เขาต้องรู้สึกครับรักษาคุณไว้ครับคุณจำไว้นะครับความสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นตรงแบบนี้สมองจะรู้สึกเบื่อแต่ความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ที่มันมีความตื่นเต้นมันทำให้คนรู้สึกตื่นเต้นเวลาอยู่กับคุณครับเพราะงั้นเนี่ยต้องกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าอยากรักษาคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ครับคุณต้องใช้คำพูดหรือ keyword ประมาณนี้ครับในการคุยกับคนครับการตอกย้ำกับเขาว่าเห็นไหมครับมีฉันเนี่ยมันดียังไงคุณต้องตอกย้ำเสมอเลยนะครับเรื่องนี้เวลาทำอะไรดีๆให้ก็ตามแต่ให้ถามว่าเห็นไหมล่ะมีฉัน แล้วมันดียังไง มันจะเป็นคำพูด ที่ชี้นำสมองครับมันจะทำให้สมองของอีกฝ่ายพยายามคิดว่าข้อดีของคุณมีอะไรบ้างว่ามันดียังไงว่ามันสะดวกอย่างนี้ไงนู่นนั่นต่างๆให้แซงครับ ถามข้อดีของเราบ้างครับบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าตั้งแต่เราอยู่กันมาเนี่ยฉันมีข้อดีอะไรบ้างฉันขอแค่2ข้อพออีกฝ่ายก็จะบอกว่าคุณเป็นคนที่พูดเพราะคุณเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างคุณขอแค่2ข้อนะจิตวิทยาข้อนี้ห้ามขอเกินแบบเป็น10ข้อมันจะได้รู้สึกว่าเนี่ยฉันเป็นคนดีมากเลยเปล่านะครับสมองมนุษย์มันมีจุดอ่อนถ้าคุณขอ10ข้อแล้วมันนึกออกเพียงแค่2ข้อสมองของเขาจะเข้าใจว่าคุณมีข้อดีน้อยนี่คือจุดอ่อนแต่ถ้าคุณขอเพียงแค่2ข้อแต่ถามบ่อยๆสิ่งนี้จะเทรนให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันเต็มไปด้วยความดีครับ3ครับสร้างช่วงเวลาครับที่เขาไม่มีวันลืมครับการทำให้คนรู้สึกว่าจดจำคุณแบบดีๆแบบไม่มีวันลืมคือช่วงจังหวะครับสมองตายครับหรือจังหวะที่สมองล้าครับจังหวะที่สมองเหนื่อยครับช่วงเวลาที่1ครับคือช่วง 11 นาฬิกา 30 น.ครับช่วงเวลาที่2ครับคือช่วง 15:30 ช่วงเวลาที่3ครับคือ 22:00 3 ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สมองตายมากที่สุดครับคือคนมันโดนอัดงานมาเยอะแล้วพอใกล้ๆเที่ยงมันเริ่มหิวครับพอเริ่มหิวเนี่ยสมองรู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากไม่อยากจะคิดอะไรครับหรือช่วงบ่ายเนี่ยมันเริ่มที่จะง่วงแล้วนะดริปกาแฟต่างๆก็เริ่มที่จะง่วงแล้วหรือนะครับช่วงเวลา4 ทุ่มนะครับก็เป็นช่วงที่สมองพร้อมที่จะคำดาวพักผ่อนช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณสามารถใช้คำปลอบประโลมครับหรือคำหวานหรือคำพูดโน้มน้าวได้ผล 100% เต็มครับเพราะงั้นเนี่ยการที่จะเป็นที่หนึ่งในใจของใครคุณต้องรู้ว่าสมองมันเปิดตอนไหนมันปิดตอนไหนมันอ้าตอนไหนมันหุบตอนไหนครับเราต้องรู้ครับว่าอ้าวจะทำให้คนรักเนี่ย สมองมนุษย์มันทำงานยังไงมันมีจุดอ่อนตรงไหนมันมีจุดด้อยตรงไหนแล้วคุณมีโอกาสแทรกเข้าไปในความคิดความรู้สึกของคนตอนไหน การเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้เนี่ยมันต้องสร้างการจดจำครับมันจะมี30ประโยคทิ้งท้ายครับให้เกิดความพิเศษสูงสุดครับให้พิมพ์รหัสครับครูคมชี้ทางครับแล้วชี้ทางถูกด้วยนะครับชี้ทางที่ทำให้คุณเป็นที่หนึ่งชี้ทางที่ทำให้คุณให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษชี้ทางที่ทำให้คนเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นชี้ทางที่ทำให้คนเสียดายหรือกลัวที่จะเสียคุณไปจากชีวิต